เด้อละเด้อนาง
เออจ่าลงเด้อเนี่ย นางไปนางเฮียเด้
ก็ เพื่อนๆเนาะ
จ่าเด้อ
ได้นัดกันก่อนที่
หมอคุณว่าเอกมาแก้วฮอนจานจ้าแล้วก็ซี่โครงอะไรกี่
น้องฟิล์ม จะจากนะคะ
ก็ครอบเอกชอนเอกชอนไว้ด้วยวันที
จ่าเด้อมา
จ้าเด้อละเด้อนางป่าเด้อนางฟิล์ม
จ่าเด้อพี่เว้ย
เพราะว่า วันนี้เนาะเขานัดกันนะคะเขาจะว่าจะพาเพื่อนๆมาเลี้ยงที่บ้านนะคะ ก็เลย เพื่อนๆก็เลยมาจัด
นางก็
อาอาหารให้กับ
อันใดเด้นางก็ตอนชันดาวดึงนางปลาเด้อละเด้
น้องฟิล์มนะคะตามที่น้องฟิล์มตั้งใจไว้นะ
อ มุกเนื้อเอกอาจารย์
ซิเด้
คะว่า
ได้ที
อจ่าซี่โครงหมูเลยนางเหี่ยวนางไปนางเหี่ยวเนี่ย
จะพาเพื่อนๆมา กินเลี้ยงที่บ้านนะคะ
ที่นางมักอีนางชอบก็มุกเนื้อเอกอาจารย์เลยเด้อนางเด้
นี่ เห็นไหม
อ
เขาบอกว่าเขาจะย่างซี่โครงนะให้เพื่อนๆกินแล้วก็เป็นซุกี้นะคะ
นิชาดาเอ้ยจ้าเด้อนิชาดา
น้องฟิล์มก็คือเป็นคนเป็นเพียง
กินมากินแล้วนี่ขึ้นมาแล้ว
เขาดูดแล้วนั่น
พ่อว่าถ้ากิน
เห็นไหม
นะ
เขาดูดขึ้นด้วย
มันขึ้นมาตรงนี้เลย
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่ใช่
จ่ากีฬาเอ้ยจ่าเจ็บจุนเด้อก่อนงาเด้อนะไปเหี่ยวจ่าเด้อก่อนงาเด้อ
เดี๋ยวนะลูก
ถ้ากินแล้วน้ำจะขึ้นมาตลอด
นี่นะคะ นี่ น้องได้อ่าได้กินแล้วเนาะเออทำไมไม่เอาช้อนมา
อ้าวแล้วไม่เอาช้อนมาใส่ด้วย
ไม่ไม่อยากรู้เฉยว่าแปลว่าพระอาจารย์เขาว่าถ้าเขามารับเอานะมันจะขึ้น
ช้อนกับตะเกียบ อ๋ออยากรู้
อ่า
อื ม
จะช้อนไปหลับไหม
เออ
ช้อนกับตะเกียบ
ให้ให้ให้น้องผู้ชายไปเอาก็ได้น้องผู้ชายไปเอาไปลูกช้อนนะลูกช้อน
กินเด้อมากินเด้อนี่เนื้อย่างใช่ไหม
อืม
ใช่เขาบ่นว่าเขาอยากกินกับเพื่อนๆ
สุกี้สุกี้
ใช่
นี่
เออเขาไม่กิน
เนื้อย่าง
ที่เขาคุย
แล้ว
ย่าง
กันก่อนที่จะเกิดเหตุเนาะนะคะ
มากินเด้อน้องฟิล์ม
น้องฟิล์มนัดกันไว้ว่ายังไงลูก
เขาบอกว่าเขาอยากกินซี่โครงหมูมากอยากกินกับเพื่อน
จ้า เด้ อมวยอาจารย์แล้ว
เพื่อนเพื่อนจะเอามาให้กิน
อ๋ อ พูดบ่อย
มา
แล้ว
มาก
ลูกเด้อมากินเด้อ
แต่ยังไม่ได้มากินด้วยกันสักที
อาช้อนอาช้อนใส่หน่อยนะ
อืม เพราะว่าเขาเคยพูดไว้เนาะเคยบ่นไว้ว่าจะพาเพื่อนๆ
เพื่อนจะมาให้กินแล้วเด้อนี่มากินเด้อมากินเด้อ
เนี่ยมากิน ซี่โครงย่างนะคะ
จ้าเด้อละเด้
อืมตอนนี้ก็
อมุกเนยการจาละได้แน่
เพื่อนๆมาทำให้
มากินลูกมากินเร็ว
อ่าตามที่หนูตั้งใจไว้แล้วนะลูกนะอืมมากินกับเพื่อนๆเพื่อนมาเยอะเลยเต็มบ้านเลยแหละ
โอ้โลกมาบืนเด้
ยังหิวโหยได้ก่อนงาเด้อจ่าเด้อยังหิวโหยเด้อ
อืม อืม
เฮ้ยนางหนูจะเคาะเคาะเคาะนึกกะลอ
จ่าเด้อ มา
ลง
แน่แม่
ลง
แม่เดินเดินเดินไปข้างนอกได้ไหม
แน่ เดินจะเคาะโลกไอ้เนื้ออายุจ้า
อืม
ขอลูกนี่ ฮะ
นี่นี่มังมังออมที่บ้านนี่ละ
เข้าไม่เป็น
เคาะเคาะ
เออก็เขาสามทีเลยเว้ย
เดี๋ยวขอทางหน่อย
เออไป
เคาะเคาะไอ้ลออยู่จ้าในมวยบอยแน่
อืม ให้พ่อใหม่ไปเคาะเนาะ
อืมเคาะเคาะเคาะ
แล้วก็ลงบอกน้องฟิล์มน้องฟิล์มเพื่อนๆทำมาให้ได้
ไปได้ไหมอ่ะ โอ้โอ้ล้มด้วย
อ่าที่หนูตั้งใจไว้นะลูก
พ่อแม่ไปทางโน้น
อืม
พ่อไปอ้อมข้างหลัง
เออไม่ออกไปถึงอ่ะอย่างนี้แหละใกล้ถึงละ
อ่ะพ่อค่อยๆไปค่อยๆไปพ่อเออเคาะสาม้ที
นางเอ ยจ้าเด้อละมวยการจ้าได้แม่จ้าเด้อ้ละอยู่
อ่ะเด้อนางเอ ยนางฟิล์มนี่
เอ้ยชนจาเด้อเนี่ยจาเนี่ยเด้อ
จ้าเด้ อนาง
นี่มากินเนื้อย่าง
เออได้จ้าเด้อละแน่ห่างไอ้ซี่โครงหมูก็
อ่า
ลูกหมูเด้อเนี่ยนะหมูคุณอาจารย์กินกับเพื่อนเด้อลูกเด้อ
แน่ไอ้ ไอ้เพื่อนเด้อลูกมากินเด้อละเด้อนี่ชาดาเอ้ย
เออเพื่อนมากินด้วยกันนี่ลูกมา เออมารับเด้อมารับเอา
ชาดาสารงามนี่เพื่อนๆ
มากินมากินลูกมากิน
จ้าเด้อละเด้ออยู่จ้าเด้อนางเด้อ
ทำ มาให้หนูทานแล้วนะลูกเพื่อนๆมาเต็มบ้านเลยนี่
หมูขนาดกระจุกเปียดุมจ้าเด้อละเด้อ
อืม ทำให้ หนูเรียบร้อยแล้วเนาะตามที่หนูตั้งใจไว้ หนูเคยบ่นเคยพูดไว้
อยู่ซอกจ้าเด้อละ
ตอนนี้เพื่อนทำให้เรียบร้อยแล้วหนูอย่ามีกังวลนะไปเป็นนางฟ้าบนสวงสวรรค์นะลูกนะ
เอาน้ำมาด้วยเด้อ
จ่าจี้คนงาเอ้ยจ่าจี้จ่าจี้
ขอให้หนูอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
จามใจเด้อละเด้ออย่าจีอักจีเงียบเด้อ
จามเจมันชุน
นาย
เจ้า
เอาน้ำกินมาด้วยลูกน้ำอะไรที่เขาชอบกินอ่ะ
เอาน้ำมาด้วย
เออน้ำ
โออิชิ
โออิชิโออิชิ
นี่นี่อยู่ในถังตรงนี้เด้อนี่โออิชิอยู่ตรงนี้ก็ได้ไป
เอารถมาด้วยเด้อ
เอาโหลดมาด้วยจะดูว่า
เอาหลอดมาให้เขาด้วย
มากินไหม
อ่า
กินลูกกินไป
นี่นะเป็นเพื่อน
จ้าเด้อละ
ให้อร่อยเลย
เพื่อนน้องฟิล์มเพื่อนสนิทนะคะ
หมูขนาดจะชิมหนักได้แน่
อืมเพื่อนเพื่อนก็มาร่วมอ่าไว้อาลัยให้กับน้องฟิล์มนะคะตั้งแต่ที่น้องเสียเลยเนาะนะคะ เพราะว่าเขาก็ผูกพันกัน
จ้าจุ
เจาะเลยลูก
เจาะ
กไว้ได้
เจาะเลย
เจาะเลยลูกเจาะ
ละจานแทนประจูนเด้ออย่าจีอัดจีเงียบเด้อเจ้า
อืม อัดเออ
พี่นางยามากันได้อ่อนจ้าละทุ
เออ
อืม
อย่าไปวัดโออิชินะก่อนงาเอ้ย ดุดเลยก่อนงาดุดเลยละพิม
จานแทนประจูนเด้อละ
ดุดรอจนแม่เนี่ยดุดดุดเรือเราจะนึกอ่ะ ดุดรอจะเลยก่อนงา
อืม
ดุดนุปืนเอาไว้ไปบนจาเราไว้ จ่าเด้อละเด้อ ดุดเรือเราจะเลยก่อนงา
จ้าเด้อละเอ้ยจ้า
อืม
ดุดค่ะไอ้ กาในนึกกาให้รถข้างมาไม่ลาไว้ ดุดเดือจ่าเด้อจ่าเจ็บชุนเด้อก่อนงาเด้อ
โกวนาเออพูดจ้าดูจ้าเด้อ
จ้าบุญจามาเฮยจ้า อืม ก็จะเป็นซี่โครงนะคะ ที่เพื่อนๆย่างมาให้แล้วก็เป็น
จ่าไปเจอไปจูน
ที่นะคะที่น้องได้ตั้งใจไว้ว่าจะพาเพื่อนๆมากินเลี้ยงที่บ้าน วันนี้เพื่อนๆก็ทำให้ อ่าน้องฟิล์มแล้วนะน้องฟิล์มอย่าเป็นกังวลนะว่าไม่ได้พาเพื่อนๆมา วันนี้เพื่อนๆทำให้หนูเรียบร้อยแล้วไปอยู่ในสู่ภพภูมิที่ดีนะลูกไปเป็นนางฟ้าบนสวงสวรรค์อย่าเจ็บอย่าไข้ หนูไม่สบายตรงไหนก็ขอให้หมดไปในชาตินี้เนาะ
มันได้กินแล้วแหละ
ชาติหน้าภพหน้าหนูจะได้สุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาพ่อเอาสุพรรณษามาลูกมาพ่อจะเอาสุพรรณษามาส่งหนูนะ
อืม อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อไมค์ก็จะพา
วันนี้ลูกเด้อ
อ่าน้องสุพรรณษามาส่งน้องฟิล์มเนาะ
ครับผม
ใช่ไหม
เอาสุพรรณษามาส่งน้องฟิล์มแหละส่งน้องฟิล์มเป็นครั้งสุดท้ายนะลูกนะ
อืม อ่า อืมตรงนี้
นี่ไม่ต้องเป็นห่วงเด้อลูกเด้อ ไม่ต้องห่วงช้างเดี๋ยวพ่อจะดูให้ดีที่สุดเลย
อืม
คนสวยของพ่อเด้อนางฟ้าของพ่อ
พ่อไม้ก็ได้ให้คำสัญญาเนาะว่าจะดู
พ่อรักหนูนะ
วันเกิดได้จัดไหมพ่อไหมวันเกิดน้อง
น้องสุพรรณษา อืม
น้องฟิล์มอ่ะ ได้จัดอีกไหมวันเกิดน้องฟิล์ม
อะไรครับ
วันเกิดน้องฟิล์ม
วันที่สิบสี่นี้แหละครับ น้องฟิล์มเกิดวันที่สิบสี่นี้แต่ว่าน้องฟิล์มก็ จากพ่อไปก่อนครับผม
แต่พ่อก็จะจัดอยู่เนาะ
จัด
ครับแต่น้องฟิล์มก็อยู่ในใจพ่อตลอดกาลครับอยู่ในใจ
อืม
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านตลอดกาลครับผม
ใช่นะคะก็
รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยังพ่อไหม
รู้สึก ดีขึ้นอยู่ครับ
อืม
ก็ เริ่มที่จะทำใจเริ่มที่จะ มีสตินะครับเพราะว่า ถ้าเรามัวแต่อ่อนแอเราก็ ทำอะไรไม่ได้ครับผมเพราะว่า
ลูก ใช่ลูกก็จะเป็นกังวลกับเราเนาะ
ใช่
อืมเดี๋ยวลูกก็จะเป็นห่วง
เราต้องเข้มแข็งไว้ครับ
ใช่ ก็เป็นกำลังใจให้พ่อไม้และแม่นุชแข็งแรงโดยเร็ววันเนาะจะได้มีกำลังใจดูน้องช้างต่อไปเนาะเพราะว่าเขาก็รักสุพรรษามาก
ครับผม
ก็ให้พ่อไม้ดูสุพรรษาแล้วก็ครอบครัวพ่อศรีทัพไทยเนาะ
ครับ
ให้แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ น้องก็จะได้ไปในสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ
ทีมเอ้ยเนี่ยเพื่อนเขาเอาซี่โครงหมูมาให้เด้อ กับเจียวฮ้อนนี่ โออิชิมากินนะลูกกินให้อิ่มเด้อ ไม่ต้องห่วงพ่อเด้อ นางไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์แล้ว นางก็ ดูพ่อเด้อลูก เวลาพ่อไปแห่งานเวลาพ่อ เอาสุพรรษาไปไหนไปไหนนางก็คอยดูแลพ่อเด้อ ดูแลพ่อ ช่วยพ่อ
เป็น เป็นกำลังใจให้พ่อเข้มแข็ง
กำลังใจให้พ่อเด้อ
อืม เป็นกำลังใจให้พ่อตลอดไปนะลูกนะ
นางอยู่ในใจของพ่อทุกวันนะลูกนะอยู่ในใจของแม่
อืม
เอฟ ซี
อืม
คุณงามความดีของอีนางไม่เคยหายลูก อีนางทำดีที่สุดแล้วลูกน้องพิมทำดีที่สุดแล้ว อีนางเป็น ความภูมิใจของพ่อมากลูก ถึงเนื้อตัวจะจากไปแต่หัวใจของน้องฟิล์มก็ยังอยู่กับพ่อตลอดกาล ชั่วนิรันดร์นะลูกนะ เรากลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกนะลูกนะ
จ้า ตอนนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้พ่อไม้แล้วก็แม่นุชเข้มแข็งนะคะ เพื่อที่จะเดินก้าวต่อไปเนาะนะคะถึงแม้ว่าน้องจะจากไปแต่ว่าก็ยังอยู่ในใจ พ่อแม่ญาติพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะคะ
การเลย
สวัสดีค่ะ
การนี้ การนี้ การนี้
นี่ก็กลุ่มเพื่อนนะคะ มากราบไว้อะไรให้กับน้องฟิล์มนะคะ ดูน้องนักเรียน อืมนะคะ จ้า เพื่อนๆมาไว้อะไรให้กับน้องฟิล์มนะคะ เป็นวันสุดท้ายเนาะพรุ่งนี้ก็ นำร่างน้องนะคะออกป่าวันพรุ่งนี้นะคะ วันอังคาร
เอาด้วยยัง